ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระแซ่บๆเลยค่ะทุกคน น่องใหญ่ๆ กินกับผักสดๆ ก๋วยเตี๋ยวน่องไก่ อู้
พอแล้วอืม
เอาบ่พริกเผาอ่ะ
ไม่ พอละ
ก็คือใส่น้อยแฮะ
หนูใส่พริกป่นแล้วเนี่ย
จะบีบโตแห้งเลยเด้อ
อืม
น้ำตาล ช้อนมันมีน้ำตาลอยู่แล้ว ไม่ได้ไม่ได้ใส่เยอะ
ขอช้อนหนึ่ง อืมเปรี้ยว
เขาบอกว่าให้ใส่ซอสพริกน้ำ ทุกคนใส่มะระ แล้วก็มีอันนี้ด้วย
โอ้ ลูกพี่บอกว่า
ร้านอาหารข้างทางนะคะทุกคน
อืม
ร้านก๋วยเตี๋ยวข้างทางอร่อยมากร้านนี้ อยู่ที่แคมป์สน นี่ไก่เป็นน่อง
ข้างเซเว่นแคมป์สน ใครแวะมาก็ มาชิมได้นะคะ
เดี๋ยวคนกัน